สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาวาดตัวละครที่เหลี่ยมจัดที่สุดใน Skibidi Toilet นะ เหลี่ยมนี่คือหน้าเหลี่ยมหรือว่าเล่ห์เหลี่ยมเยอะ นะครับ ก็น่าจะเป็นอย่างหลังนะครับก็ตอนนี้เป็นรองบอสของฝั่ง Skibidi นะครับ ก็ต้องปั้มกัน2ไททันนะครับถึงจะเอาลงได้นะครับตัวนี้ แต่ตัวนั้นเป็นตัวปลอมนะแต่ก็ไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวปลอมหรือตัวจริงนะครับ ก็ต้องไปตามดูกันว่าตัวจริงอยู่ที่ไหนนะครับตัวนี้ผมพยายามจะวาดแต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าตัวที่ผมวาดเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมนะครับมาจาก EP 65 ครับตอนนี้ reference นะครับฉากที่สู้กันระหว่างไททัน TV Man กับไม่ใช่ Titan TV Man ดิ Titan Speaker กับ Titan Camera นะครับช่วยกันตรุมบอลนะครับ ตัว G เหลี่ยมนะครับเขาเรียก G เหลี่ยมกัน G-man G-man หรือ G เหลี่ยม ฝากคอมเมนต์ด้วยนะถ้าผมพูดผิดนะครับ ข้อมูลผมยังไม่แน่นพอนะครับแต่ก็ เอาเรียกว่าเป็น G เหลี่ยมแล้วกันนะครับหลายคนเรียก G เหลี่ยมเพราะมันเหลี่ยมจัดนะครับ ก็วาดในออกแบบเรียวๆหน่อยนะครับก็ เราชมกันจนจบนะครับจะออกมายังไงนะครับแต่ก็น่าจะเห็นละตอนเปิดตัวคลิปนะครับเป็นภาพจริงนะครับที่ผมวาดให้ดู นะครับ อันนี้ก็ร่างภาพนะครับดูดินสอ 2B ก่อนนะครับหลังจากร่างภาพด้วยสอ 2B ก็เอายางลบดินน้ำมันนะครับลบออกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็รอยยิ้มนี่โอ้โหสยองซะทีเดียวนะครับเอาว่าต้อนรับฮาโลวีนเลยแล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับชื่นชอบผลงานนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับเดี๋ยวจะสร้างคลิปดีๆนะครับมาให้ชมกัน นะครับหรืออยากให้ทำคลิปตัวไหนนะครับให้วาดตัวไหนก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับรับรองจะวาดในทุกคลิปเลยนะครับ ก็ค้างไว้อยู่หลายคนเลยนะครับแต่รับรองครับเอามาเคลียร์กันแน่หลังจากเอาวาด Skibidi ให้ครบก่อนนะครับตอนนี้ Skibidi ผมยังวาดไม่ครบเลยนะครับ ตัวต่อไปก็ว่าจะวาด Dr. Scientist นะครับ แต่หาภาพที่มันแบบ detail ครบๆไม่ได้นะครับตัวนี้ก็เอาเป็น gman ก่อนแล้วกันนะครับเป็น G เหลี่ยมก่อนนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการกดไลค์นะครับแล้วก็กด รับชมนะครับคลิปนะครับเป็นกำลังใจให้การก้าวสู่ 6,000 Subscribe นะครับตอนนี้ก็ 5,500 แล้ว ค่อยๆกระดึบไปทีละ step นะครับตอนนี้ก็ 5,500 Subscribe นะครับ กดไลค์ ก็ยังเหมือนเดิม <laughs> กดไลค์ก็ยังไม่ถึง100เหมือนเดิมไม่เป็นไรครับคนดูเยอะเดี๋ยวก็กดไลค์เยอะครับผม แค่มีการกดไลค์นะครับก็ชื่นชอบก็เป็นกำลังใจแล้วนะครับ ก็สร้างผลงานดีๆมาให้ชมนะครับตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เอาว่าผมตีว่าในหนึ่งอาทิตย์ดีกว่านะครับผมจะได้ไปทำคลิปอื่นถ้าใน1อาทิตย์นะครับยอดไลค์ยังไม่ถึง100นะครับตัวนี้ก็ตัดไปนะครับไม่ทำคลิปยาวนะครับแต่ตัวไหนที่ยอดไลค์ถึง100ใน1อาทิตย์นะครับตัวนั้นก็ถ้าไม่มี target เดี๋ยวโห มีคนมาทักบอกว่าพี่ยอดคลิปถึง100โอ้โหผมลบคลิปไปแล้วครับผมคอมพิวเตอร์ผม ความจุมันต่ำนะครับพอวาดตัวใหม่ก็ต้องลบคลิปเก่าออกนะครับที่เป็นคลิปจริงนะครับแต่คลิปตัดต่อก็จะเก็บไว้นะครับ แต่คลิปจริงต้องเก็บต้องลบออกนะครับเดี๋ยวไว้ซื้อฮาร์ดดิสก์นะครับมีงบซื้อฮาร์ดดิสก์มาเก็บเดี๋ยวจะได้ เก็บข้อมูลเก่าๆไว้แล้วค่อยมาทำให้ดูแต่ตอนนี้คือทำไม่ได้ครับต้องวาดไปรูปต่อรูปนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่มีรูปใหม่มาให้ดูนะครับเพราะงั้น กดไลค์ไวๆนะครับกดไลค์ใน 1-2 วันนี้ก็เดี๋ยวทำคลิปช้าให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็มีครบเลยนะครับ ทั้งวาด ทั้งลงสีผิวนะครับแล้วก็ลงสีที่เป็นเหล็กนะครับหรือลงสีเซรามิกที่เป็น หัวส้วมนะครับลงสียังไงก็ไปดูกันเลยในคลิปนะครับ รูปก็จะวาดในแบบของ PJNfamily นะครับก็อาจจะไม่เหมือนในซีรีส์นะครับรูปร่างหน้าตานะครับแต่ก็ อาจจะแนวหลอนๆหน่อยนะครับว่าตอนรับฮาโลวีนก็แล้วกันนะครับ แต่จะยังคง detail ของ Skibidi ไว้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในรูปแบบของPJN นะครับ Family นะครับรับรองนะครับหลอนได้ใจนะครับ ก็รอยยิ้มที่สยะนี่ก็ ผมว่าดูดีๆนะครับอีกทางหนึ่งนะใครรู้จักโจ๊กเกอร์ไหมจากแบทแมนนะครับผมว่ารอยยิ้มมันคล้ายๆกัน แต่ G-Man เนี่ยผมว่าตัวต้นฉบับจริงๆผมว่าน่าจะมาจากอะไรนะ Half-Life ป่ะ นะครับเป็นเกม Half-Life นะ G-Man ตาแบบตาโปนๆหน่อยนะครับตาโปนคืออะไรตาโปนคือตามันยุบๆเข้าไปหน่อยนะครับ เหมือนตามันลึกอะฮะแล้วมันก็จะทำให้มีเงาขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ลงสีกันแล้วนะครับก็เป็นการลงสีผิวนะสีผิวนะครับเบื้องต้นนะ ผมอธิบายสั้นๆอะไรกันก็คือการลงแบบลงหลายๆสีนะครับทับๆกันไปแต่โดยส่วนใหญ่ผมก็เบสไปที่สีเขียวนะครับ RGB นะครับผมจะลงสีเขียวเพราะสีเขียวน่าจะอ่อนสุดแล้วนะครับในบรรดาหรือใครจะลงสีชมพูอ่อนก็ได้อันนี้แล้วแต่นะครับสุดท้ายลงให้ครบ สี เขียวสีอันนี้ที่ผมลงก็คือของ gman เนี่ยผมลงสีเขียวสี น้ำตาล อ่อนนะครับแล้วก็สีดำนะครับแต่ผมจะลงสีดำไปก่อนให้กำหนดเงาก่อน บางคน control เงายากอาจจะลงสีเทาก็ได้ เอาสีอื่นกำหนดเงาก็ได้นะครับแล้วแต่เลยแล้วแต่เทคนิคของใครนะครับของใครของใคร นะครับ ยิ้มฟันขาวใช่ไหมครับ ก็ตัวนี้ก็จะมีทั้งลงสีผิวนะครับลงสีผิวแล้วก็มีการ blend นะครับก็ดูได้นะครับมีการ blend ด้วยสีขาวนะครับสีขาวกับสีเทานะถ้าเหล็กผม blend ด้วยสีเทากับสีขาว แล้วแต่ครับจะเอาตัวไหนได้หมดเลยนะครับ ใส่หูฟังด้วยหูฟังตัวนี้น่าจะเอาไว้ป้องกันเสียงจาก speaker นะครับ ก็น่าจะทำอะไรไม่ได้นะครับกดชักโครกยังไม่ยอมลงเลยครับ ถ้าเป็นขี้ก็ดื้อมากเลยตัวนี้ กดไม่ลงนะครับต้องเอาน้ำราดอีกรอบนึง โอเคมีการ blend เนี่ยสังเกตนะครับ blend พอ blend ปุ๊บผิวจะเรียบเลยนะครับแต่ทีแรกเป็นเม็ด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 นะครับลองดูได้นะครับ รูปนี้ก็จะตั้งใจวาดให้มันเป็นส่วนๆนะครับจะไป พยายาม วับไปวับมาให้น้อยที่สุดนะครับก็พอวาดหน้าเสร็จก็จะขยับไปด้านบนนะครับค่อยๆไล่ลงมาด้านล่างเพื่อไม่ให้ภาพมันวิ่งไปวิ่งมาให้เราสับสนนะครับถ้าอยากเผื่อใครอยากดูนะครับ เอาวาดดูคร่าวๆแล้วกันครับวิธีการ วาดร่างภาพแล้วก็วิธีการลงสีนะครับ อาจจะไม่เห็นอาจจะดูไม่ทันนะครับในเวลา8นาทีนะครับ ก็กดไลค์เข้ามาเยอะๆครับเดี๋ยวจะทำคลิปสั้นให้ดูกันจะคลิปยาวให้ดูกันนะครับ ก็ อันนี้ก็ดูคลิปสั้นไปก่อนต้อนรับ EP 67 นะครับมาแน่ผมว่ามาแน่ TV Man นะครับ Titan TV Man พอดูสภาพ2ตัวแล้วยังไม่ตายนะครับแต่ว่าสภาพก็สะบักสะบอมเหมือนกันนะครับ Speaker Man กับ Camera Man เอาว่า Camera Titan Camera นี่ ต้องดึงเอาแขนของฝั่ง Skibidi มาเป็นส่วนประกอบของตัวเองแล้วเพราะแขนขาดไปนะครับโอ้โหแต่อย่างเท่เลยนะครับ เดี๋ยวไม่แน่ผมอาจจะวาด Titan Camera ที่มีแขนที่เป็น Skibidi นะครับที่แขนเป็นใบเลื่อยนะครับมาให้ดูกันนะครับไม่รู้ใครไปดูยังเลย นะครับ EP 67 นะครับ part 1นะครับ ก็2 EP หลังนะครับหรือก็ดูโอ้โหดูมันมากเลยนะครับทั้ง66แล้วก็67นะครับ ก็ แต่ EP 66กับ67 นี้ยังไม่เห็น gเหลี่ยมนะครับแต่67 นี้เหมือนจะมีดร.แสงอาทิตย์โผล่มาตอนท้ายนะครับ ก็น่าจะได้ฉากอีกสักรอบหนึ่งกับ Titan Speaker กับ Titan Camera นะครับสำหรับดร.แสงอาทิตย์นะครับ แต่ใช่สิครับดร. gเหลี่ยมมันตายไปแล้วนะครับตอน EP 65 นะครับแต่ตัวปลอมนะครับหรือว่าตัวจริง หรือตัวจริง อย่างนี้มานานแล้วนะครับก็คือมี Skibidi ตัวที่อยู่ข้างในนะครับ gเหลี่ยมอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ก็ไม่มีใครทราบนะครับต้องให้คุณดูฟกบูมมาเฉลยก็แล้วกัน นะครับว่าเป็นยังไงแต่อยู่ดีโผล่มาอีกรอบหนึ่งงั้นแสดงว่ายังมีอีกหลายตัวสำหรับ gเหลี่ยมนะครับ Never die นะครับ ก็ตอนท้ายก็จะเก็บในส่วนของกระบอกปืนนะครับ แล้วก็โล่นะครับ ก็มีแสงตรงกระบอกนะครับ ยังไม่ได้ยิงนะครับยังไม่ยิงมีแค่แสงสีเหลืองๆนะครับ มาเก็บในส่วนของโล่นะครับที่ เป็นตัวกำบังนะครับให้ gเหลี่ยมนะครับแล้วก็เก็บในส่วนของ การตัดเส้นนะครับตัดเส้นตัดขอบนะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่รับชมคลิปจนจบนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมจะเป็นตัวอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ